ริ้วรอยหล่องนี่ลึกลึกแล้วแก้มนี่ก็ย่อยลงย่อยลงขนาดโอ้ยยายว่ามันห้อย เปือดยายอะ แนะนำให้ยายว่า ตัวนี้เลยเนี่ย ตัวเนี้ยยายเอามาใจเปือดแนะนำให้
ใช้แล้วนะ นับถือจริงๆ นับถือมาก เพราะอะไร เพราะไอ้ร่องที่มันเคยลึกเนี่ยนะ มันดูตื้นขึ้น มันตื้นขึ้นนะ และไอ้เหนียงที่มันเคยยันนะเหมือนกับมันกระชับขึ้นอะมันเหมือนกับแบบไอ้เนื้อเซรั่มเนี่ยนะ มันเข้าไปแบบไปกระชับอะกระชับผิวหน้า
ยายก็ทาทุกวันยายทาทุกวันเดี๋ยวนี้ยายใจมานี่ยายก็ใจนี่ยายชอบขนาดตัวนี้ หน้ายายดีขึ้นจริงๆ
จะช่วยให้แบบกระเนี่ยนะที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยกระเนี่ยเนี่ย หายไปนะหายไปนะน่าจะดูดีดูผ่องมากเลยนะ ใช้เถอะค่ะสาวๆทุกคนแล้วจะรู้มันเกินคุ้มจริงๆนิสิตเซรั่ม